เว้ยเฮ้ยแล้วเพื่อนเอ๋ยมาดูกันมาดูกัน
โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นขอกราบสวัสดีเช่นเคยด้วยกันยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวไว้เฮ้ยวันนี้นะครับผมมีเขาเรียกว่า ของใหม่ จาก SINGLE ที่3มะลิซึ่งวันนี้ผมก็รีวิวอย่างที่เพื่อนๆรู้กันก็คงจะเป็นน้องเหมยแน่นอนนะครับผม วันนี้เรียกได้ว่าเป็นการขิงละกันสำหรับ ของใหม่ของน้องเหมยที่มีใน SINGLE ที่3มะลินะครับ นี่คือ photoset ABC นั่นเองนะครับ นี่ถือว่า comp 3ใบ รูปน้องเหมยรพีพันธ์แช่มเจริญ มาดูกันชัดๆดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะผม นี่อันนี้รูปยืนแบบเต็มตัว รูปยืนแบบเต็มตัว น่ารัก น่ารักที่สุดใครที่มีจอแบบ 4K นะครับ สามารถเปิดได้แบบ 4K แกะทุกซองให้ได้เห็นกันแบบชัดๆนี่ รพีพันธ์แช่มเจริญอันนี้เป็นแอคยืนเห็นเต็มตัว น่ารักเหมยรพีพันธ์แช่มเจริญ CGM48 ด้านหลังก็เป็นมะลินะครับผม ด้านหลังก็ของแท้ของจริงก็ @im48 นี่ภาพที่1นะครับเต็มตัวภาพต่อไปเราค่อยๆเปิดภาพที่แบบ ค่อยๆโฟกัสเข้าไปหาตัวแล้วกันนี่ กุมมือน่ารัก น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก นี่น่ารักจริงๆเลยนะครับ ต่อไป นี่ เอาซองออกให้ได้เห็นกันเต็มๆไปเลย อันนี้ภาพแบบ close เข้าไประยะใกล้เห็นช่วงหน้านะครับน่ารัก เห็นหนูไหมครับพี่เน่ง <laughs> น่ารัก รอยยิ้มนี้ นี่คือ photoset นะครับ3 act อันนี้เรียกว่า comp ละ สำหรับมะลิต่อไปมีอะไรอีกก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับกลิ่นมะลิ อยู่ในนี้ มาดูกันเลยดีกว่า แป๊บหนึ่งนะแกะก่อน แกะสด แกะ ปึ๊บ นี่รูปน้องเหมยน่ารัก ตัว body เป็นพลาสติกข้างหลังมีคำว่ามะลิ วิธีใช้ทำความสะอาด ลดการสะสมของ แบคทีเรีย เห็นไหม นี่บริเวณฝ่ามือ ส่วนผสมแอลกอฮอล์น้ำเนื้ออะไรต่างๆ โอเค นี่ อ๋อเปิดฝา โอ้กลิ่นหอมดีอ่ะ อ๋อมันเป็นฝาเปิดเพื่อนๆนี่ถือว่าได้รีวิวเลยนะเนี่ยก็มันจะเป็นจุกปิดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ แกะออกมาแล้วเท ใช่ไหม เทป่ะ ยังไงอะ ผมไม่เข้าใจ เดี๋ยวนะ เขาฉีดยังไงวะเนี่ย ผมอยากรู้ เดี๋ยวนะ มันดังชิดๆด้วยนะ อ๋อกลับข้างมันก็จะฉีดได้ตรงนี้มันเป็นที่รูฉีดนะครับผม กลิ่นมะลิหอมชื่นใจอ่ะ ได้ยินเสียงไหม นี่ผมฉีดอยู่ ฮันน่ากลิ่นมะลิหอมชื่นใจน่ารัก นี่คือสเปรย์แอลกอฮอล์กลิ่นมะลิรูปน้องเหมยนั่นเองน่ารักใช้ให้หมดก่อนนะคะพี่เน่งอย่าเพิ่งเก็บนะคะเสียดายจ้าโอเค เมื่อกี้น้องเหมยฝากมาบอก ต่อไป เป็นรูปนะครับ ที่อยู่ในไอเทียนหอมอ่ะ เป็นรูปพิเศษที่แถมมา นี่ รูปน้องเหมยเช่นกันนะ รูปพิเศษรูปพิเศษนะครับผมเหมยระพีพันธ์แช่มเจริญน่ารัก น่ารักน่ารักข้างหลังล่ะ ของแท้ของจริง I am 48โอเคต่อไป มีอะไรอีก มีอีกนะครับเพื่อนๆมีอีกนี่ ต่อไป คุณก็จะได้พบเจอ อะไรเอ่ย ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเข็มกลัด เข็มกัดมะลิ น้องใหม่น่ารักผมขออนุญาตไม่แกะซองแล้วกัน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องเอาไปเก็บ นะครับแกะแล้วมันก็จะเลอะฝุ่นไม่อยากแกะซองนี้ น่ารักน่ารัก เข็มกลัดเหมย ว้าว ต่อไป มีอีกมีอีก ปึ๊บ ตึ้ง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 ปึ๊บ ที่รองแก้ว มะลิเหมย ว้าว น่ารักอุ้ยรูปนี้น่ารักเดี๋ยวไปหารูปที่มีลายเซ็นดีกว่า ใครเจอที่ไหนบอกผมนะอ่ะ นี่คือน้องเหมยใหม่ทั้งหมดนะครับที่อยู่ใน SINGLE ที่3มะลินั่นเองตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้ก็มี photoset 3 ใบ ABC นี่แหละเข็มกลัดสเปรย์แอลกอฮอล์กลิ่นมะลิรูปพิเศษแล้วก็เป็นถาดรองแก้วส่วนอันนี้ผมไม่มียังไม่มีก็คือเป็น 48 TH Festival ถาดรองแก้ว ยังไม่มีก็เลย จัดมาเรียบร้อยแล้ว สำหรับถาดรองแก้วเป็นต้นสน น่ารัก น่ารักน่ารัก ข้างหลังล่ะ ข้างหลังไม่มีอะไรนะครับผม มีด้านนี้ด้านเดียว รพีพันธ์เชื่อมเจริญ ก็ประมาณนี้สำหรับการขิงของใหม่ที่ผมสะสม น้องเหมยรพีพันธ์เชื่อมเจริญนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากติดตามเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วย ใครชอบน้องเหมย CGM48 ชอบ Mobile BNK48 ติดตามกันได้ ที่นี่เรามีไลฟ์กันแทบทุกวันนะครับ คุยกันผ่าน YouTube สดๆนะครับ คอนเทนต์อื่นๆ การรีวิวเรื่องราวต่างๆ ที่นี่ฝากไว้ด้วย เจอกันใหม่ขอบคุณครับ บ๊ายบาย น่ารักที่สุดน้องเหมยเจ๊กุ
ตกหลุมรัก ตกหลุมรัก